ย้อนอดีตความทรงจำที่เจริญรุ่งเรืองเมืองเก่าแพรกศรีราชา เมืองหน้าด่านกรุงเก่าสุโขทัย จังหวัดชัยนาท อำเภอสรรบุรี กำหนดจัดงานย้อนรอยเล่าขานตำนานเมืองแพรกศรีราชา ถิ่นวีรชนขุนสรรวีรบุรุษแห่งลุ่มแม่น้ำน้อยครั้งที่ 1 ประจำปี 2558 ในพื้นที่อำเภอสรรบุรี ระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์ ฟื้นฟูมรดกไทยหัวใจแผ่นดิน ให้ประชาชนได้เรียนรู้ถึงเมืองแพรกศรีราชา แดนดินถิ่นประวัติศาสตร์ชนชาติไทยโบราณ และนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสพบเห็นโบราณสถานที่สำคัญของอำเภอสรรบุรีที่มิอาจประเมินค่าได้ ได้รับเกียรติจากนายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท นายศิลปะชัยคำสวรรค์ นายอำเภอสรรบุรี และนายวิสรุตอินแหยม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรี ให้รายละเอียดวัตถุประสงค์การจัดงาน ซึ่งหลายฝ่ายร่วมใจจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีนี้ โดยจัดการแสดงการต่อสู้ของชุมชนชาวเมืองสรรศิลปะการฟันดาบ แม่ไม้มวยไทย อันเป็นวิถีแห่งความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่ง ชุมชนแห่งนี้ได้รวมตัวกันต่อสู้ เพื่อรักษาปกป้องผืนแผ่นดิน รำลึกถึงวีรชนคนกล้าทุกคน ซึ่งในครั้งนั้นมีขุนสรรผู้นำวีรชนศึกบางระจันร่วมกับชาวบ้าน สู้รบกับพม่าสมัยกรุงศรีอยุธยาสำหรับแดนดินถิ่นนี้จังหวัดชัยนาทยังปรากฏร่องรอยของความเจริญรุ่งเรืองในอดีต พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ทั้งโบราณสถานวัตถุโบราณที่ไม่เคยเลือนหายจากสมัยลพบุรีจนถึงสมัยสุโขทัยด้วยศิลปะจากพระพุทธรูป หรือเจดีย์โบราณสถานต่างๆ มีการประยุกต์ผสมผสานของขอมโบราณ และศิลปะสมัยสุโขทัยจากหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ยังกล่าวถึงเมืองแพรก อันเป็นเมืองลูกหลวงในสมัยนั้น ครั้นต่อมาสมัยกรุงศรีอยุธยา จังหวัดชัยนาทยังเป็นหัวเมืองสำคัญ แต่เปลี่ยนชื่อจากเมืองแพรกเป็นเมืองสรรและใช้ชื่อนี้จวบจนปัจจุบัน ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ชัยนาทนับเป็นเมืองที่สำคัญอีกแห่งของภาคกลาง ซึ่งรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเสด็จประพาสบ่อยครั้ง และรับสั่งให้ฝ่ายชลประทานจัดการเรื่องระบบน้ำ แต่ติดขัดเรื่องงบประมาณ จนในที่สุดโครงการมาแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 9 การจัดงานในปีนี้ถือเป็นครั้งแรกของอำเภอสรรจังหวัดชัยนาท เป็นความภาคภูมิใจของประชาชนในพื้นที่ ต่างร่วมใจกันเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เทิดพระเกียรติวีรบุรุษขุนสรรผู้กล้าหาญและเพื่อประชาสัมพันธ์ถึงความเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกแห่งของประเทศไทย
ในส่วนของการจัดงานย้อนรำลึกนะครับ ถึงวีรกรรมของพ่อขุนสรรวีรบุรุษแห่งลุ่มแม่น้ำน้อยแล้วก็ ในขณะเดียวกันก็ฟื้นฟูเผยแพร่นะครับในเรื่องของตำนานของเมืองสรรบุรี ซึ่งมีอายุเก่าแก่นับพันปีนะครับ ให้เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปแต่อย่างเราก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 31 มกราคม แล้วก็วันที่ 1 กุมภาพันธ์ วันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยตลอดทั้ง 3 วันนะครับ ก็พี่น้องชาวบ้านนะครับ ก็จะนำเอาสินค้าโอท็อปดีๆนะครับ ที่เป็นภูมิปัญญาของตัวเองเนี่ยนะครับ มาจำหน่ายมีมากกว่า100 ล้านนะครับ100 ล้าน
ภายในงานตลอดทั้ง 3 วัน เตรียมจัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวมากมาย มีการแสดงจินตภาพประกอบแสงสีเสียง ผสมการละครเทิดวีรกรรมขุนสรรณ บริเวณราชินีแห่งเจดีย์ในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ที่วัดพระแก้ว จัดแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าโอท็อปของดีจังหวัดชัยนาท การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรี มีตลาดย้อนยุคให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความเป็นวิถีไทย ด้วยการแต่งกายผ้าไทยย้อนยุค และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของประชาชน และเยาวชนในท้องถิ่น นอกจากนี้ยังจัดเตรียมรถบริการนักท่องเที่ยว เพื่อนำชมโบราณสถานโบราณวัตถุ ตกแต่งรถในบรรยากาศย้อนยุคทั้งหมด เข้าชมภายในบริเวณลานประวัติศาสตร์เมืองสรร โดยจัดรถทั้งหมดประมาณ 30 คัน บริการนักท่องเที่ยวฟรีตลอดงาน พร้อมกิจกรรมการปั่นจักรยานเดินวิ่งมินิมาราธอน เสริมสุขภาพร่างกายแก่ผู้สนใจอีกด้วย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีก็อยากเชิญชวนผู้ชมรายการนะครับ มาเที่ยวงานแสงสีเสียงของ อำเภอสรรบุรีของเรานะครับตั้งแต่วันที่ 31 มกราจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะฮะที่อำเภอสรรบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีการแต่งกายย้อนยุคนะครับชาวบ้านที่มาร่วมงานหรือก็นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะแต่งกายย้อนยุคได้ แล้วที่นี่ยังมีอาหารพื้นบ้านเป็นอาหารย้อนยุคด้วยนะครับที่จะมาจัดจำหน่ายให้กับพวกเรามาดูวิถีชีวิตความเป็นไทยของชาวบ้านของเมืองแพรกศรีราชาที่มีความเก่าแก่ดั้งเดิม เรามีวัตถุโบราณหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่อยู่ใกล้เคียงของเมืองสรรบุรีต้อนรับทุกๆท่านครับ
สัมผัสความเป็นเมืองประวัติศาสตร์ มรดกที่สืบทอดต่อเนื่องนับพันปีของอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท กับงานย้อนรอยเล่าขานตำนานเมืองแพรกศรีราชา ถิ่นวีรชนขุนสรรวีรบุรุษแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย วันที่ 31 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2558 ภายในพื้นที่อำเภอสรรบุรี ศิลปวัฒนธรรมประเพณีของวิถีชีวิต สะท้อนความเป็นวิถีไทย ชมได้ในงานนี้ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ และความภาคภูมิใจในท้องถิ่นไทยที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์